สวัสดีค่ะ พี่ภาไม่ทราบนะคะว่า คลิปนี้ นะคะ จะอยู่นานขนาดไหนนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้นะคะ พี่ภามองอะไรไม่เห็นเลยจริงๆนะคะ มองไม่เห็นเลย เอ่อ เห็นแต่ความมืดๆนะคะ ถ้าไม่เห็นก็ขอโทษด้วยนะคะ ดูนะคะ พี่ภามาอยู่ในทุ่งหญ้ากว้างๆนะคะ แล้วโทรศัพท์เครื่องนี้นะคะ เขาจะดู My Own Business นะคะ คือเขาตามใจตัวเองนะคะ อยากปิดเมื่อไหร่เขาก็ปิดนะคะ อยากเปิดเมื่อไหร่เขาก็เปิดนะคะ พี่ภาคงจะได้ถอยออกมาใหม่ๆนะคะ แต่จะพยายามจะทนใช้ จนกว่านางจะหาไม่นะคะ ก็ สบายใจขึ้นนะคะ ขึ้น ก็อยากมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เมื่อกี้ผีเสื้อ อุ้ยสองตัวเลย นะคะ บินผ่านพี่ภามานะคะ ทีนี้ อ่า อันนี้พี่ภาเปลี่ยน อ๋อ ถ่ายรูปได้แต่เปลี่ยน แต่พี่ภาสามารถหยุดได้นะคะ เดี๋ยวนะคะจะลองดู โอ้นี่ โอเคนะคะ ทุกคนต่ออีกนะคะ โอ้ อันนี้หยุดได้นะคะ แต่พี่ภาก็หาที่กลับหน้ากลับหลัง เอ่อ ให้เขากลับไม่ได้นะคะ งั้นเพื่อนๆก็ดูอย่างนี้แล้วกันนะคะ พี่ภา เพราะว่ามองหน้าจอไม่ค่อยเห็นนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ อุ้ยฮีนะคะ พี่ภาจะตะโกนขนาดไหนก็คงไม่มีใครได้ยินนะ คงไม่มีใครได้ยินเสียงเรากุกก้องลำเนาอยู่คนเดียวในป่า นะคะ มีความสุขมากค่ะ หายใจลึกๆ หายใจออก หายใจเข้านะคะ บอกตัวเองเอาไว้นะคะ หายใจเอาไว้นะคะ โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะนะคะ เวลาเราเบื่อๆเครียดๆนะคะ ตรงนี้มุมนี้ดีที่สุดนะคะทุกคน สมัยนี้มันไม่มีศาลาคนเศร้าให้เราไปคุยแล้วนะคะ เราก็ต้อง คุยกับต้นไม้ใบหญ้านะคะ จะได้สบายใจนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาติบำบัดจริงๆนะทุกคน ฟังเสียงสิคะ ฟังเสียงลมปลิว ใบไม้นะคะ จากต้นไม้ใหญ่ๆนั่นนะคะ เสียงดังมากเลยค่ะ เสียงดังและทำให้ ชีวิตเรากระชุ่มกระชวยนะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ อย่ายอมแพ้นะคะ สู้ไปด้วยกัน นะคะ อ่า เป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงทุกคนนะคะ เป็นห่วงทุกคน อิจฉาพี่ภาใช่ไหมคะ อิจฉาที่พี่ภาได้มานั่งอยู่ในป่าสวยๆใช่ไหมคะ <laughs> พี่ภาว่าจะทำแค่นาที พี่ภาลืมนะคะ ลืม ก็งั้นก็ลองทำไปอีกสักหน่อย แต่มันจะเป็นรวงตั้งนะคะทุกคน ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนี่เลยค่ะ คนหัดทำก็อย่างนี้แหละค่ะ ลุงไม่อยู่แต่ลุงมาไม่ได้นะคะ เสียใจมากเลยนะคะ ลุงลุงมาเดินป่าไม่ได้ ลุงแพ้เกสรนะคะ อ่าถ้าพี่ภาอยากจะมาในป่านี้ บางทีถ้าพี่ภาชวนแกแกก็มานะคะ แต่แก แกมาแล้วแกกลับไปแล้วน้ำหูน้ำตาไหลสงสารแกค่ะ โอเคนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ